วนๆมาเต้น
ใส่เกิบก่อน
วอเอ
เสียงดีเลย
วอเอมาพี่มาพี่ เอาแล้วครับ เต้นแล้วครับ เอาเต้นเต้นเต้น เอาใส่ใส่ใส่ อ้าวก็สวัสดีตมอดับซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ สวัสดี พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ทุกท่าน อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ ปากทาง บ้านจานนะครับตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็จะเป็นจุดรวมพลอีกหนึ่งจุด นะครับ เป็นจุดรวมพลอีกหนึ่งจุด นี่ครับป้าย บ้านทับใหญ่ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันก่อน แม่ห้างกลับมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นเงินต้นทองครับ มีรถแห่มินินำขบวนนะครับงานนี้ครับ นี่เลย คันแรก รวมพลรถบรรทุก สายบุญ ผ้าป่าอิฐหินปูนทรายนะครับ วัดบ้านจานตำบลทัพใหญ่ รัตนบุรีสุรินทร์ สวัสดีครับ นี่มารอนานแล้วยังเนี่ย
รอนานครับ รอกัน
โอ้ไม่แต่รอทั้งนั้นเลย
อยู่รางข้าวอีก30 กว่าคันครับ
30 กว่าคัน อ๋อ อันนี้จุดแรกใช่ไหม จุดที่2อยู่ทางเข้านู่น
ครับอยู่รางข้าว
ออกจากรัตนบุรีมา แล้ววัดอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ งานอยู่นี่ไม่ถึง2 โลหรอก
อ๋อ
ไปสร้างวันกันไม่นี่เลย
ครับเกือบจะถึงแล้ว ตอนนี้รอขบวนอยู่
รอขบวนอยู่
รอทีมงานอยู่ สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับผม
นำขบวนรถหล่อมาเลยวันนี้ โซนรัตนบุรีนี่นานๆจัดทีนี่จัดใหญ่เลยเนาะ
ครับ เพิ่งนานจะมีจัดครั้ง
นานๆรัตนบุรีนี่จะมีกับเขาบ้างส่วนมากจะเห็นแต่โซนอื่น
ๆใช่ครับ
นี่แหละครับความยิ่งใหญ่ มีโคโยตี้ด้วยไหมวันนี้
โคโยตี้น่าจะกัดเองแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ วันนี้นำทีมงานมาทำบุญเยอะไหมครับ
เยอะจ้ะเยอะหลายค่ะ
จุดประสงค์ที่เราเอาอิฐหินปูนทรายมาวันนี้เราจะไปทำอะไร
สร้างอุโบสถ
อ๋อสร้างอุโบสถวัดบ้านจานใช่ไหมแม่
บ้านวัดดอกจานรัตนารามวัดบ้านจาน
ชื่อเต็ม
ๆวัดดอกจานรัตนาราม
ๆวัดดอกจานรัตนาราม
จ้ะ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษา สั้นๆชาวบ้านก็วัดบ้านจาน
จ้ะ
อ๋อครับ
รู้สึกว่าภูมิใจดีใจนะที่เห็นน้องๆนุ่งๆลูกหลานเข้ามา
ครับ
บุญแม่สิ
เป็นกิจกรรมดีๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละต้องเอาแบบอย่าง
ใจบุญ
เรียกแม่เรียกพี่ดิ
กว่าจะมารวมกันแบบนี้ได้เนาะ
ต้องเรียกพี่อย่าเรียกแม่
ครับ
ค่ะในนามตัวแทน
โอ้ยบัว
ครับผม สาว
ยูทูบนะยูทูบนะ
โอ้นี่ลูกสาวแม่บ่
ไอ้กล้องลูกแม่ยกจ้า
โอ้ลูกนายกบ่ นายกหยังครับ นายกตำบลทำไงนี่บ่ อ๋อ
แม่ของเสียแม่แม่ของเสียแม่
อ๋อนายกอี้แม่นบ่
นายกแต้ว
นายกแต้ว
จ้าอดีตเพิ่น
อ๋อ
อันนี้พ่อเพิ่นนี่ พ่อคุณแมวพ่อคุณแมว
อ๋อพอนายกแมว ครับผม ลูกสาวนายก โอ้ มีแท็กเตอร์คูโบต้าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มีแต่หนุ่มๆเลยไม่เห็นมีสาวๆเลยนี่กลุ่มนี้ สวัสดีครับ
สาวมาหาบ้านนี้
อันนี้มาทีมไหนเนี่ย ด่วนครับด่วนด่วนหิน ด่วนหิน34เดินชมก่อน ก่อนขบวนจะเคลื่อนนะครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ พี่เขายัง
ย่างหรอกครับแต่ว่า ป๋าที่ย่างไม่พูดเยอะหรอกครับ
โอเคโอเค
พูดละรถกับป๋าคันสุดท้ายไปละ มีข้าวมาแจกด้วยนะครับ ไม่ให้ทีมงานหิว บริการดีมาก ทรายสวยๆ แต่ว่าวิ่งวิ่งมาเนี่ย ฝนมันตกครับ ฝนมันตก โอ้โหท่อไอเสีย ตัวนี้น่าจะเป็นปูนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ทีมงานรถไถซิ่ง นี่แท็กเตอร์คูโบต้าอีกคัน เสียบีมเสียบีมคนไหนครับ วัดบ้านจานเนี่ยครับ สางอุโบสถครับพ่อ แม่นครับ ป้าแกสาธุด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ วัยรุ่นใจบุญ มารถอะไรกันเนี่ย เขาเรียกรถอะไรเนี่ย รถไถเดินตามรถอีโตงรถอีแต๊กรถอีแตนเรียกได้หมดเลยเนาะ ใครขับคันนี้เนี่ย อ๋อคนนู้นขับ ดูแล้วน่าจะแรงเหมือนคนขับนั่นนี่ น่าจะแรงมากเลยดูทรงผมแล้วนี่ <laughs> สวัสดีครับโอ้กำลังกินข้าวเลย อร่อยไหม ข้าวงานบุญกับข้าวที่บ้านเนี่ยอะไรอร่อยกว่ากัน <laughs> โอ้ตากฝนเลยเปียกฝน มีครับมี ได้ ขับคันนี้มาใช่ไหม
ครับ
วันนี้เอาอะไรมาร่วมบุญ
มา
มาด้วยใจ5 บาท10 บาท นี่ครับเอาตัวแรงมา วันนี้ อีแตนเดินตามนี่เขามีประลองกำลังกันหรือเปล่านี่ เหมือนโซนขู่ขันไหม โซนขู่ขันนี่เขาจะประลองกำลังนะ
รถยังไม่สมบูรณ์ครับ
อ๋อรถยังไม่สมบูรณ์ <laughs> เฮ้ยไฟหน้าแตกด้วยชนอะไรมาเนี่ย ชนท้ายกัน โอ้นี่ครับสะเก็ดยังติดอยู่เลย อย่าบอกนะว่าวิ่งตามกันมาแล้วก็ชนตูดกัน
เกียร์มันดีครับมันดีมันแรงไป
อ๋อจอดไว้แล้วใช่ไหม จอดไว้เฉยปุ๊บมันกระโดดใส่เลย แสดงว่ารถคันนี้ห้าวมาก ห้าวมากคันนี้
สองลูกเตะเลยนะสองลูกเตะ
จอดไว้เฉยๆนี่กระโดดชนตูดเพื่อนเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ รวมพลนะครับ บางส่วนอยู่ที่นี่บางส่วนก็อยู่ ลานข้าวครับลานข้าวเปลือก
ใส่ก็ได้ก็ไม่ใส่หัวท้องเอาหรอก
ป้าเอาโคโยตี้มาด้วยไหมวันนี้
โคโยตี้ไม่มี
มีเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมา
ถ้าบอกอย่างนี้เนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันนานๆหน่อย
ได้นั่นไง นี่
ไปโคโยตี้นะ
เขาจะมาเปลี่ยน
มีแต่ผู้เฒ่า
ต้องถามหาโคโยตี้ไว้ก่อน นี่ครับบรรยากาศนะครับ ปากทางบ้านทับใหญ่ ไปอีก2 กิโลก็จะถึง วัดบ้านจานละครับ อิ่มบุญกันด้วนหน้าแน่นอน นานๆจัดทีครับโซนรัตนบุรี ชุดใหญ่เลย
พี่น้องสาวเสียแมวแล้วจะเมียเสียแมว
อันนี้แหละว่าอดีตนายก
อ๋อ
นี่อดีตนายก
นายกอีกับอดีตนายกทำไงคือกันแม่นบ่
แม่น
อ๋อ ผมหัวจากด้านหน้ายกอีแต่เมื่อวานกับไปพอเล่าอยู่
พอเดี๋ยวพี่ครับ อันนี้รถเบิดขึ้น ใส่มันคือเงี้ยวะ
ไปรวมตัวกันแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนครับ นี่ครับรอทั้งนั้น รอทั้งรถรอทั้งคน จิตใจรอด้วย อ้าวนี่แหละครับบรรยากาศ ต่อไปผมจะไปดูวัดก่อน ไปดูเส้นทางก่อนเราจะยืนตรงไหนมุมกล้องจะดี นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ